สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำต้มยำไก่น้ำข้น วิธีทำง่ายๆอีกแล้วครับ รสชาติก็อร่อย พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป 500 มิลลิลิตร ก็คือครึ่งลิตรครับ จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง พอน้ำเริ่มร้อนให้เราใส่มะขามเปียกลงไปประมาณนี้นะครับ ตามด้วยรากผักชี 1 ราก ตะไคร้ทุบหั่นแฉลบ 2 ต้น ข่าซอยบางๆใส่ลงไป 1 แง่งครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีก 4 ใบ หอมแดงทุบ 6 หัว และเกลือป่นครึ่งช้อนชา ปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำเดือด ให้เครื่องสมุนไพรของเราเนี่ยส่งกลิ่นหอมขึ้นมา พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ สมุนไพรก็ส่งกลิ่นหอมดีแล้ว ให้เราใส่อกไก่หั่นชิ้นลงไป 400 กรัม ก็คือ 4 ขีดครับสำหรับเนื้อไก่นะครับ ใครจะใช้ส่วนไหนก็ได้ ใส่ลงไปแล้วไม่ต้องคนนะครับ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลย พอน้ำเดือดแล้วเกิดฟองขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราช้อนฟองออกด้วยครับ แล้วใส่เห็ดฟางลงไป 6 ดอก วันนี้แจ็คได้แต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใครจะใส่เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดอะไรก็ได้ตามชอบครับ ตามด้วยมะเขือเทศหั่นชิ้น 1 ลูก เพิ่มรสชาติด้วยพริกขี้หนูและพริกแดงจินดา ความเผ็ดก็ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนแจ็คใส่ประมาณ 10 กว่าเม็ดก็พอ พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบก็ใส่น้ำพริกเผาลงไป 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา คนให้เข้ากันครับ พอน้ำเดือดอีกครั้งก็ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ อันนี้แจ็คจะเพิ่มสีสันและกลิ่นอีกนิดนึง แล้วใส่นมข้นจืดลงไป 6 ช้อนโต๊ะ ตอนนี้ปรับไฟแรงได้เลยนะครับ พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วให้เราใส่ผักชีใบเลื่อยซอยลงไป 2 ต้น และพริกแห้งคั่ว อันนี้ใส่ตามชอบครับ จะใส่มากใส่น้อยตามชอบได้เลย แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ พอปิดแก๊สแล้วให้เราใส่น้ำมะนาวคั้นสดลงไป 4 ช้อนโต๊ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับ กลิ่นหอมมากเลยตอนนี้สีสันก็น่าทาน ตักเสิร์ฟได้เลยครับ หอมอ่ะ ตักข้าวสวยรอเลยแบบนี้ <laughs> หิวแล้ว นี่ครับ โห ชิมไก่ใส่หอมแดงด้วย <laughs> บาย รสชาติดี กลมกล่อมพอดีเลย ไม่ต้องปรุงเพิ่ม นะ ทีนี้ขอเห็ดอีกคำ ดีงาม ทางบ้านลองทำตามดูนะครับ วันนี้แจ็คต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ